สวัสดีค่ะขณะนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang ค่ะและเรากำลังอยู่กันภายในงานการเปิดตัว 4 ศูนย์ใหม่ของโรงพยาบาลแห่งนี้ซึ่งเป็น 4 ศูนย์นวัตกรรมสุขภาพที่ทันสมัยระดับอาเซียนค่ะไม่ว่าจะเป็นศูนย์เกี่ยวกับโรคหัวใจศูนย์เกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหารและตับหรือ GI ศูนย์จินเวลเนสและศูนย์เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามค่ะบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อสักครู่ชมบรรยากาศภายในงานกันไปแล้วนะคะช่วงนี้เรามาพูดคุยกับนายแพทย์ประจำศูนย์ GI ของโรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang กันค่ะนายแพทย์ธารณัฐกระต่ายทองหรือคุณหมอเดียสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะคุณหมอวันนี้มีการเปิดตัวศูนย์ GI ศูนย์ใหม่ของโรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang ศูนย์ GI เป็นยังไงคะคุณหมอ
ก็เป็นศูนย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับ
ค่ะ
นะครับ วันนี้เป็น Soft Opening เป็นการเปิดตัวกับสื่อมวลชนอย่างชัดเจนว่าพันธกิจเป้าหมายของเรานะครับคือการดูแลคนไข้โดยนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามา
อืมค่ะ
วันนี้ก็พูดไปแล้วครับบนเวทีว่าเรามีนวัตกรรมใหม่ๆก็คือการลดน้ำหนักซึ่งมีไม่กี่ที่ในเมืองไทยที่ทำโดยการใช้บอลลูนในการลดน้ำหนักของเราก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะครับแต่ว่าที่ต่างกับศูนย์อื่นตรงที่ว่าเราสามารถนำศาสตร์การแพทย์แบบบูรณาการหรือว่า integrative เนี่ยเพื่อมารักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วนนะครับโดยที่ของทางศูนย์เองเราจะใช้การส่องกล้องเพื่อทิ้งบอลลูนลงมาในกระเพาะอาหารเวลาทิ้งบอลลูนลงมาก็จะมีความรู้สึกว่ามันอิ่มมันไม่หิวแล้วก็ทำให้ปริมาณของกระเพาะอาหารเนี่ยมันเล็กลงนอกจากนั้นก็คือเราก็ใช้เรื่องของการตรวจที่ละเอียดมากขึ้นนะครับเช่นการใช้ฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับการตรวจไมโครไบโอมคือตรวจจุลชีพในลำไส้เรานะครับเพื่อมาดูเรื่องของภาวะอ้วนนะครับหรือภาวะที่น้ำหนักเกินรวมถึงการใช้ยานะครับร่วมกับการรักษาซึ่งยาเองก็เพิ่งผ่านFDA ในการ approve ในการที่จะใช้เพื่อการลดน้ำหนักไม่นานนี้เองนะครับนั่นก็จะเป็นนวัตกรรมอันใหม่ๆซึ่งจะเกิดขึ้นในศูนย์ของเรา
ค่ะ เรียกได้ว่าครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลระบบทางเดินอาหารต่างๆเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันนะคะว่าศูนย์
ถูกต้องครับ
GI นั้นมีข้อดีอย่างไรกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ทางเดินอาหารและตับชั้น 3 โรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang ค่ะใครที่สนใจอยากมาใช้บริการตรวจนะคะวินิจฉัยเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหารต่างๆสามารถมาได้ที่นี่นะคะส่วนข้างในจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่จะมาวินิจฉัยและรักษาโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารกันบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริเวณโซนเตรียมลำไส้ค่ะ จะเห็นได้ว่าโอ้โหมีหลากหลายห้องเลยนะคะ ให้ผู้ใช้บริการอยู่กันแบบสบายๆเลยค่ะ มีทั้งทีวี มีเครื่องนะคะอำนวยความสะดวกต่างๆ มีโซฟาให้ญาติๆนะคะ ที่สามารถมานั่งรอผู้ใช้บริการก็ได้เช่นเดียวกัน และนี่ค่ะก็คือห้องสวนทวารนะคะสำหรับผู้ที่เตรียมจะเข้าไปสู่ขั้นตอนการสอดกล้องนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันภายในกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่นะคะคือโซนที่ผู้ใช้บริการจะได้มาพักก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการส่องกล้องค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องส่องกล้องกันเลยค่ะ และนี่คือโซนห้องส่องกล้องค่ะ หรือว่าห้อง endoscope ห้องนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเครื่องมือนวัตกรรมต่างๆ ที่จะคอยทำให้เรื่องของระบบการรักษาเนี่ยแม่นยำมากยิ่งขึ้น นวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยนะคะจะทำให้คุณหมอสามารถเห็นอวัยวะภายในของคนไข้ได้อย่างดีเยี่ยมนำไปสู่การรักษาที่มีประสิทธิภาพค่ะ ผู้ใช้บริการท่านใดที่ส่องกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้มาพักที่ห้องพักฟื้นแห่งนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพรวมของการให้บริการศูนย์ทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลธนบุรีBamrungmuang ค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะอยากทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับโรคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหาร งั้นเราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้กันค่ะ ขออนุญาตค่ะคุณหมอ
ครับยินดีครับเชิญครับ
ขออนุญาตเวลานิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงศูนย์
ครับ
GI กันไปแค่พื้นฐานเท่านั้น แต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขออนุญาตสอบถามแบบเจาะลึกเลยว่าศูนย์ GI ของโรงพยาบาลธนบุรีBamrungmuang เนี่ยเรามีการให้บริการอะไรยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับก็จริงๆแล้วมันมีการให้บริการตั้งแต่หลอดอาหารจนกระทั่งถึงทวารหนักเลยเอางี้ดีกว่าจะเห็นว่าอวัยวะของ ระบบทางเดินอาหารนี่มีเยอะนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ที่เนี่ยก็ครบหมดเลยตั้งแต่ตัวหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กส่วนต้นแล้วก็ใช้เป็น gastroscope ในการตรวจวิธีการตรวจคือการใช้การส่องกล้อง
ค่ะ
ก็จะเข้าไปถึงลำไส้เล็กส่วนต้น ส่วน ระยะที่เหลือคือลำไส้เล็กทั้งหมดเนี่ยที่เราเข้ายากแต่คนไข้มีปัญหาเรื่องเลือดออกเราก็จะใช้เป็นแคปซูลเขาเรียกว่าแคปซูล endoscope อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายสะดวกแล้วก็ไม่เจ็บตัวก็กลืนลงไปปุ๊บกล้องก็จะถ่ายประมาณ 50,000 ภาพก็ออกมาดูว่าเอ๊ะเรามีปัญหาอะไรในลำไส้เล็กมั่งนะครับพอถัดไปปุ๊บในส่วนของลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้ตัวเรียก colonoscope อันนี้ก็คือเข้าทางทวารหนัก นะครับเข้าไปดูถึงลำไส้เล็กส่วนปลายจะได้แค่นี้แต่ก็จะทำให้เราเห็นข้อมูลนะครับในเรื่องของเนื้องอกเรื่องของมะเร็งเรื่องของลำไส้อักเสบได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวกล้องที่2ส่วนในเรื่องของ ตับเราก็จะมีเครื่องที่เรียกว่าทันสมัยมากนะครับเป็นเครื่องของฝรั่งเศสเราเรียกว่า FibroScan ซึ่งไม่ได้มีในทุกที่อย่างที่บอกไปนะครับก็ของเราก็จะสามารถตรวจเรื่องของไขมันแทรกตับพังผืดในตับได้นะครับ ส่วนตับอ่อนเนี่ยเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างจะเห็นยากมันอยู่ด้านหลังของกระเพาะอาหาร ที่เราก็จะมีการตรวจเรียกว่า EUS นะครับหรือว่า Endoscopic Ultrasound คือส่องกล้องลงไปปุ๊บแต่หัวตรงของการส่องกล้องเนี่ยหัวมาของเขาก็จะเป็นอัลตราซาวด์ซึ่งสามารถเห็นภาพของตัวตับอ่อนนะครับหรือว่าอวัยวะที่เข้าไปได้ลึกมากขึ้นทำให้ได้ข้อมูลมากขึ้นแล้วก็สามารถเอาชิ้นเนื้ออย่างเช่นมีชิ้นเนื้อที่ตับอ่อน ผิดปกติก็เอาชิ้นเนื้อมาตรวจได้อุปกรณ์ต่อมาเขาเรียกว่าERCP นะครับ ERCP นี่คือการส่องกล้องท่อน้ำดีนะครับเพื่อเข้าไปคล้องเอานิ่วหรือว่าเปิดท่อขยายในคนไข้ที่เป็นมะเร็งของท่อน้ำดีนะครับอุปกรณ์ของเราเนี่ยเรียกว่าครบครันเหมือนกันเพราะว่าเขาจัดมาเต็มมากการตรวจรวมทั้งอุปกรณ์อย่างเช่นเครื่องตัดไฟฟ้าที่เรียกว่า ERBE เนี่ย เครื่องนี้เป็นเครื่องที่สำคัญปกติสมัยก่อนเขาจะใช้เป็นเครื่องจี้ไฟฟ้าธรรมดาแต่ ERBE เนี่ยเป็นเครื่องสร้างกระแสไฟฟ้ากระแสตรงซึ่งสามารถใช้เรียกว่า needle knife นะครับก็คือเป็นมีดที่ใช้ตัดแต่ว่าตัวมีดมันไม่ใช่มีดมันเป็นห่วงไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปตัดในพวกชิ้นเนื้อหลังจากตัดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่มีเลือดออก เรียกว่าเลือดแทบไม่มีเลยคือมันเพราะมันจี้ด้วยไฟฟ้ารวมทั้งห่วงมันตัดไปแล้วเทคโนโลยีนั้นตอนนี้คือ คนไข้ไม่ต้องไปผ่าท้องเปิดเอาก้อนออกจากลำไส้เราสามารถทำได้ในกระบวนการเดียวกันเลยคือส่องกล้องเจอปุ๊บเจอก้อนแล้วก็ตัดออกมาได้เลย
แล้วใครบ้างคะคุณหมอที่ควรจะมีการมาตรวจเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะคะ
อันดับแรกเลยต้องดูตัวเองก่อนว่าเรามีอาการไหมนะครับก็คือคนที่มาด้วยปัญหาอย่างด้านบนอ่ะก็คือเรื่องคลื่นไส้อาเจียน
ค่ะ
เบื่ออาหารน้ำหนักลดทานไม่ได้หรือว่ามีอาการปวดท้องกินยาแล้วซื้อยากินเองไม่ดีขึ้นอันนี้ก็ควรจะต้องมาตรวจนะครับอันนี้เป็นข้อบ่งชี้อยู่แล้วและโดยเฉพาะโรคทางเดินอาหารเนี่ยอย่างโรคในกระเพาะอาหารลำไส้เองเนี่ยบางทีมันอาการไม่ได้มี
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นมะเร็งกระเพาะอาหาร
ค่ะ
เราจะคิดว่ามันต้องปวดท้องนะ
อืม
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น
มาบางทีเราเจอเป็นก้อนแล้วเป็นมะเร็งไปแล้ว
บางคนปกติทั่วไปเลย
ใช่แค่แบบรู้สึกว่าท้องอืดๆเฉยๆก็
ค่ะ
มาเจอเป็นมะเร็งละเพราะฉะนั้น จะบอกว่าพยาธิสภาพของตัวโรคกับอาการมันไม่ไปด้วยกัน บางคนส่องกล้องเข้าไปเป็นแผลเต็มไปเลยนะเวอะหวะ แต่ไม่มีอาการไม่ปวดท้อง
ค่ะ
ในขณะที่คนปวดท้องเยอะพอมาส่องกล้องจริงๆแล้วมันเป็นแค่อักเสบนิดหน่อยเป็นแค่แผลถลอกนิดหน่อย จะเห็นว่ามันไม่ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอาการนะครับ ไม่มากแต่ว่าเราสงสัยก็ควรตรวจ อันนี้อันที่1อันที่2คือคนไข้ที่มีประวัติชัดเจนเช่นไปกินยาแก้ปวดมา เนาะกินยาแก้ปวดยากระดูกยาคลายเส้นพวกนี้มันมีผลกับการกัดกระเพาะก็ควรจะต้องมาตรวจสมมติแล้วยิ่งถ้ามีปัญหาเรื่องถ่ายดำยิ่งต้องมาตรวจเลย ส่วนอีกอันนึงคือประวัติทางครอบครัว
ค่ะ
เช่นแบบที่บ้านนะมีคนที่บ้านเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งลำไส้อันนี้ต้องรีบมาปรึกษาก่อนเลยจริงๆไม่ต้องรออายุเยอะครับเดี๋ยวนี้ นะถึงแม้เกณฑ์เขาจะเอามะเร็งลำไส้นี่50 ปีแต่ว่าไม่ต้องรอ นะอายุน้อยแต่ว่ามีประวัติสงสัยตัวเองมีท้องอืดบ่อยๆกินแล้วไม่ย่อยอย่างนี้ต้องมาดูละ
คุณหมอคะแล้วอย่างคนที่อยากจะเข้ามาตรวจแล้วเนี่ยต้องมีวิธีการเตรียมตัวอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนต้องดูว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรเช่นสมมติยกตัวอย่างว่า เราสงสัยว่าอ้วนน้ำหนักเกินเราต้องการตรวจเรื่องไขมันแทรกตับ
ค่ะ
เราก็งดอาหารมาก่อนสัก2 ชั่วโมง นะครับแล้วก็มาตรวจกับเครื่องไฟโบรสแกนซึ่งตรวจได้เลย
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นเรื่องของกระเพาะอาหาร ถ้ามาตรวจเราก็งดอาหารหลังเที่ยงคืน นะครับสงสัยมีโรคกระเพาะไหมปวดท้องไม่หายสักที นะหลังเที่ยงคืนมาหรือว่า4 ชั่วโมงกว่าจะเข้ามาเนี่ยสบายมากก็สามารถที่จะตรวจได้เลยส่วนเรื่องของลำไส้ก็ใช้เวลาเตรียมไม่นานก็คือเราสามารถเข้ามาเช้า ประมาณบ่ายๆแล้วก็ส่องกล้องตรวจพอเย็นๆแล้วก็กลับบ้านเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดจะเห็นว่ามันจบภายในวันเดียว
โอ้วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยนะคะสำหรับศูนย์ GI หรือว่าศูนย์ทางเดินอาหารและตับของโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
จากการพูดคุยกับคุณหมอนะคะจะเห็นได้ว่าโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและตับนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวค่ะหากเราได้มีการตรวจคัดกรองโรคหรือทราบได้เร็วก็จะทำให้เราสามารถรักษาและบรรเทาเบาบางโรคเหล่านั้นไปได้และที่นี่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีเครื่องมือที่ทันสมัยพร้อมให้บริการทุกท่านอย่างครบครันและที่สำคัญนะคะการตรวจวินิจฉัยโรคของที่นี่จะทำให้ทุกท่านลืมภาพการรอรับบริการแบบเก่าๆทิ้งไปได้เลยค่ะเพราะการตรวจวินิจฉัยโรคของที่นี่เป็นไปด้วยความรวดเร็วทำให้ท่านสามารถกลับไปทำธุระส่วนตัวของท่านในชีวิตประจำวันต่อไปได้อย่าลืมนะคะหากต้องการตรวจคัดกรองโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารมาได้ที่ศูนย์ทางเดินอาหารและตับชั้น 3 โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ